Galaxy เอส ยี่สิบห้า ผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น วันนี้ค่ะเราจะมี เอ่อ ฟังก์ชันหลักๆนะคะที่ให้ตัว เอ่อ เอ ไอ นะคะ ช่วยในการดำเนินความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราให้ง่ายมากขึ้นไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เอ่อ ตัวแรกเลยค่ะจะเป็นการสั่งการด้วยเสียงค่ะ วันนี้ค่ะสมมุติวันนี้โบนะคะ ออกไปข้างนอกแล้วโบอ่ะเอ่อไม่รู้เลยว่าจังหวัดเนี้ยมีอาหารอะไรที่น่าสนใจหรือมีร้านอาหารไหนที่ได้รับห้าดาวนะคะ โบก็ไม่ต้องไป search หาให้ยุ่งยาก โบก็แค่กดปุ่ม power ด้านข้างค่ะ ก็สามารถสั่งเสียงด้วยเสียงได้เลยนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ หาร้านอาหารห้าดาวในจังหวัดสมุทรสาครให้หน่อย เนี่ยค่ะ ตัว Gemini ค่ะ หรือว่าผู้ช่วยส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะหาร้านอาหารแล้วก็ให้ดาวมาด้วยค่ะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าเอ่อร้านนี้กี่ดาวนะคะ แล้วก็มีแผนที่มาให้เรา เราก็สามารถไปได้เลยง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งที่สะดวกสบายสำหรับคนที่เอ่อไม่ต้องเข้าไป Google หายุ่งหาข้อมูลให้ยุ่งยากก็คือตัวนี้สามารถสั่ง Gemini แล้วให้เป็น Gemini เป็นผู้ช่วยส่วนตัวในการหาข้อมูลได้เลย อันนี้ก็จะมีร้านห้าดาวแล้วก็บอกห้าดาวแผนที่ให้เราเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อตัวอันที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องการตัดเสียงค่ะ ถ้าตัวตัดเสียงตัวนี้โบขออนุญาตใช้วิดีโอตัวนี้ที่เอ่อ อันนี้ค่ะ เราสามารถนะคะตัดเสียงหรือปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงของดนตรีนะคะ ตัวนี้นะคะไม่จำเป็นมือถือที่ถ่ายมานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่เป็นตัว เอส ยี่สิบห้า อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายจากเอ่อจากตัว เอ่อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ส่งไฟล์มาให้ตัว เอ่อ เอส ยี่สิบห้า นะคะ เอส ยี่สิบห้า ก็สามารถตัดเสียงให้เราได้นะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ โบขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียง นี่ค่ะ ก็จะมีเสียงให้เราเลย ส่วนโบตัวโบอยากแก้ไขใช่ไหมคะ โบก็กดตรงที่รูปดาวตรงนี้เลยค่ะ แล้วโบก็สามารถ ตัดเสียงรบกวนได้เลยนะคะ ก็ตัวเสียงรบกวนนะคะ ก็จะสามารถตัดเสียงคน เสียงเพลง เสียง ธรรมชาติ เสียงฝูงชน เสียงนก เสียงรบกวนนะคะ ได้หกเสียงเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เราสามารถปรับลดเสียงได้ตรงนี้เลย อ่ะ เรา อันนี้จะเป็นต้นฉบับค่ะ เออ วันนี้ อันนี้ต้นฉบับ แต่อันนี้โบอยากตัดเอาอะไรออกโบก็สามารถเลือกได้เลย เห็นไหม ไม่มีดนตรี โบตัดดนตรีออก โบตัดเสียงเพลงออก อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราตัดอะไรออกก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแค่เสียงคนพูดอย่างเดียว ไม่มีเสียงดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถตัดได้เลยค่ะ แล้วก็ ชวนเพื่อนมาถ่ายเอ่อ best friend นะคะ best เอ่อ best face นะคะ ตัวชวนเพื่อนมาถ่าย best face นะคะ ตัวชวนเพื่อนมาถ่าย best face นะคะ เราเราตั้งค่าง่ายๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะถ่ายเราเข้ามากดตรงนี้ภาพเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรากดตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้โบจะมีตัวอย่างเป็นรูปภาพนะคะ ที่ อยู่ใน ในเครื่องแล้ว ชวนเพื่อนมาถ่าย best face เนี่ยค่ะ สม สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งที่หลับตาใช่ไหมคะ เราก็สามารถแก้ไขด้วยการที่เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ กดปุ่มที่ปากกา แล้วก็มากดรูปภาพตรงนี้ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ มันสามารถโฟกัสได้ถึง ห้า หน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรูปภาพให้เราเลือกนะคะ best เป็น best friend เห็นไหม best face ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น best face ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะโฟกัส แล้วมันก็จะมีรูปแบบให้เราดูค่ะ ว่าเราอยากเลือกรูปแบบไหน เราสามารถเลือกรูปแบบได้ด้านล่างเลย อันนี้ตัว best face ตัวนี้สามารถ เราสามารถถ่ายรูปภาพในขณะที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในสถานการณ์นั้นได้แล้ว สมมุติถ่ายรูปกัน ห้า คน แต่เพื่อนน่ะมีคนใดคนหนึ่งที่หลับตาใช่ไหมคะ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปตรงนั้นได้แล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นงานแต่งหรืองานวันเกิดในการเป่าเค้กหรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถตัวนี้แก้ไขได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะมาพูดถึงในเรื่อง Gemini Live ถ้าตัว Gemini Live ค่ะ ก็คือตัว Gemini หรือผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถโต้ตอบเราได้นะคะ วันนี้โบจะมาทำให้ดูเลย กดปุ่ม power ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเป็นฟังก์ชันตัวนี้เห็นไหมคะ อ่ะ เรานะคะ โบจะกดปุ่มด้านข้าง นี่ค่ะ เขาก็จะถามเรา อ่ะ อันนี้ อันใหม่ โอเค ช่วยแต่งกลอนให้หน่อย ช่วยดูงานปฏิทินให้หน่อย
ช่วงไหนดี
เนี่ยค่ะ ก็ตัว Gemini ค่ะ เมื่อกี้โบไม่ได้เปิดเสียงเนาะ Gemini ก็จะโต้ตอบกับเรานะคะ แล้วก็ ก็จะมีเหมือนการเราสั่งงานนะคะ ว่าให้บันทึกอันนู้นอันนี้ให้หน่อย หรือว่า หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ อ่า ช่วยแต่งกลอนวันเกิดตลกๆให้หน่อย
อายุมากขึ้นทุกปี แต่ความสวยยังไม่เพิ่มตามเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ อาจจะมีกระตุกกระตักบ้างนะคะ และนี่ค่ะ ก็คือเป็นอันนี้ แล้วก็เขาก็จะแต่งกลอนให้เราเลย แล้วก็สามารถโต้ตอบ ฉันอกหัก ฉันต้องทำยังไงดี
อกหักนี่มันเจ็บปวดมากเลยเนอะ เข้าใจเลยว่าตอนนี้คงรู้สึกแย่มากๆ แต่เชื่อเถอะว่าเวลาจะค่อยๆช่วยเยียวยาแผลใจให้เราได้เองนะ ลองหาอะไรที่ชอบทำดู จะได้มีสมาธิกับอย่างอื่นบ้าง หรือถ้า
เนี่ยค่ะ ก็ เอ่อ แล้วก็ยังมีตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของตัวหน้าร้านนะคะ ตัว เอส ยี่สิบห้า นะคะ สามารถแลกซื้อ Watch บัตรนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วตัว Watch บัตรนะคะ คือตัว Watch นะคะ Galaxy Watch นะคะ สามารถเป็น Retail Mode นะคะ เอ่อ ถ่ายรูปนะคะ ให้เราได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถโต้ตอบตอบแชทอะไรต่างๆได้เลย ตอบโจทย์สำหรับสาย healthy สำหรับคนออกกำลังกายทุกวันนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาดูที่ร้าน Banana ไอ ที Big C มหาชัยนะคะ สวัสดีค่ะ